สวัสดีครับวันนี้ วันที่สิบเก้าตอนนี้หกโมงห้าสิบแล้ว กำลังจะออกจากโรงแรมครับไปพักเอ่อ ไป อบรมที่กรมแรงงาน เราจะหานั่งวินมอไซค์ไปไม่รู้ว่าวินมอไซค์แถวนี้มีหรือเปล่า อ๋อนี่ไงมีเซเว่นใกล้ๆเดี๋ยวไปซื้อของเซเว่นก่อนครับ แล้วก็จะเดินทางไปกรมแรงงานเขานัดเจ็ดโมงครึ่ง กรมแรงงานอยู่ใกล้ๆครับโลเดียว ครับตอนนี้เจ็ดโมงเก้านาทีก็มาถึงกรมแรงงานแล้วครับจะขอพักโดบซะหน่อย โอ้เปิดยากจัง ไปครับเราลุยต่อ แมวใครเนี่ย แมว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  สวัสดีครับตอนนี้ก็เจ็ดโมงสี่สิบแปดแล้ว ตอนนี้เขาให้ไปซื้อเสื้อ ที ไอ ซี นี่ครับที่เพื่อนๆใส่กันอยู่ครับจะมีในถุงนี้มีเสื้อมี หมวกมีถุงมือ หกร้อยบาทนี่ครับถุงมือ หมวกมีทา ที ไอ ซี แล้วก็มี ถุงใสไว้แขวนคอ เขานัดรวมตัวกันอีกทีแปดโมงครึ่งครับ แปดโมงครึ่งตรวจผลตรวจ เอ ที เค ไป ครับหลังจากช่วงเช้าที่เขาแนะนำเอกสารจ่ายค่า ขึ้นรถ ไปสนามบินสองร้อยบาทนะครับ ก็ปล่อยมากินข้าว แล้วก็ รอขึ้นไปอบรมอีกทีตอนเที่ยงสี่สิบ ครับนี่นั่ง
เราจะให้ความรู้เกี่ยวกับการโอนเงินกลับบ้านกันนะคะ แอปพลิเคชันต่างๆที่ใช้งานที่นู่นนะคะ
ค่ะสำหรับการเปิดบัญชีของธนาคารกรุงเทพนะคะในที่นี้มีใครมีบัญชีธนาคารกรุงเทพแล้วบ้างคะพี่ โอเคค่ะค่ะสำหรับการเปิดบัญชีนะคะพี่ๆสามารถมีบัญชีได้มากกว่าหนึ่งบัญชี
วันนี้เราเปิดบัญชีให้พี่เสร็จเรียบร้อยแล้วสี่โมงเย็นพี่อบรมเสร็จรับสมุดบัญชีได้เลยข้างล่างตรงที่พี่ฝากกระเป๋านะคะ สำหรับวันนี้นะคะธนาคารกรุงเทพนะคะขอให้พี่ๆนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะกลับมาเป็นเศรษฐีกันเยอะๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ใครจะเปิดบัญชีเชิญหน้าห้องได้เลยนะคะ
ตอนนี้เขามีเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพนะครับ มาเปิดธนาคาร เปิดบัญชีถึงข้างบนเลย เปิดบัญชีแล้วก็ทำบัตรรอรับตอนเย็นได้เลย หลังอบรมเสร็จ
เยรูซาเล็มนะไม่ใช่เทลอาวีฟเทลอาวีฟเป็นเมืองท่าที่สำคัญนะคะ เมืองหลวงคือเยรูซาเล็ม เยรูซาเล็มภาษาราชการใช้ภาษาอาหรับนะ เอ่อประเทศอิสราเอลประเทศเดียวเท่ากับจังหวัดเอ่อโคราชบ้านเราจังหวัดเดียว บ้านเราจังหวัดเดียวบ้านเขาประเทศหนึ่งอะนะคะ เวลาที่ประเทศไทยถ้าฤดูร้อนจะช้ากว่าไทยสี่ชั่วโมง แต่ถ้าฤดูหนาวจะช้ากว่าไทยห้าชั่วโมงนะคะสำหรับอิสราเอล ถ้าเดินทางโดยเครื่องบินบินตรงนะสิบเอ็ดชั่วโมง ของเราบินตรงไหมวันนี้
ไม่ครับ
ไปต่อที่ไหน
จอร์แดน
จอร์แดน
นิมอน
นะคะ วันหยุดราชการส่วนใหญ่จะหยุดวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ทั้งวันนะคะ ก็ new shekel นะคะ ก็สกุลเงินก็เชคเกิลนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนนี่อย่ายึดติดนะ อันนี้แค่หยุดโชว์เป็นตัวอย่างเฉยๆ ตอนนี้จะถึงสิบบาทไหมต้องเช็คก่อนนะ ต้องเช็คที่เป็นปัจจุบันเท่านั้น แล้วพื้นที่ที่แรงงานไทยไปทำงานที่อิสราเอลมากที่สุดก็คือภาคใต้อันดับหนึ่ง เขาบอกภาคใต้จะร้อนกว่าภาคอื่นนะ ภาคใต้อันดับหนึ่งแล้วก็ตามด้วยภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือนะคะ อันดับสาม
สวนองุ่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะภาคกลางจะองุ่นเยอะ แล้วก็ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยถือว่าอันตรายนะ ตรงตรงโซนที่ที่น้องจะไปอยู่กันเนี่ย ก็จะอยู่แถวๆตรงนี้ค่ะภาคใต้ตอนล่างซึ่งไม่ห่างเลย และตรงนี้นะ ตรงกาซาเนี่ย ขอบขอบกาซาก็มีโมชาฟที่คนไทยทำงานอยู่นะลูก มีนะคะ โมชาฟใครแต่ละโมชาฟเนี่ยเขาจะมีรั้วกั้นนะ รั้วกั้นสมมุติร้อยหลังคาเรือนเนี่ยเขาก็จะมีรั้วนะส่วนใหญ่นะคะ อยู่กลางทะเลทรายก็มีรั้ว แล้วก็มีการ์ดอยู่ตรงประตูรั้ว ประตูรั้วนั้นเนี่ยจะเปิดปิดตามเวลา เพราะฉะนั้นถ้าน้องออกมาน้องต้องกลับไปให้ทันหรือน้องต้องมีเบอร์โทรศัพท์ของใครในนั้น หรือต้องติดต่อคนในนั้นเพื่อให้เขาเปิดประตูใหญ่ของโมชาฟเพราะอิสราเอลเป็นประเทศที่เคร่งศาสนา ครึ่งค่อนประเทศเนี่ยศาสนาก็คือศาสนาจูไดเขาจะเคร่งศาสนาในโมชาฟเนี่ยถ้าเป็นโมชาฟที่เคร่งศาสนาเนี่ยวันหยุดคือตั้งแต่บ่ายวันศุกร์ไปจนถึงวันเสาร์เนี่ยจะเงียบกริบเลยนะคะ ห้ามไปแดนซ์เต้นเอ่อกินเหล้าเอะอะโวยวายอะไรไม่ได้นะคะ ถ้าโมชาฟเคร่งเนี่ย
แต่ก่อนที่จะเริ่มงานในปีถัดไป นายจ้างอนุญาตให้พวกเรากลับมาพักผ่อนที่เมืองไทยได้ เราก็กลับมาได้ นั่นคือกลับมา reentry วีซ่าหรือเรียกภาษาไทยว่ากลับมาพักผ่อนชั่วคราว หรือเมืองไทยโทรไปบอกว่าให้กลับมาที่บ้านด่วนนะ มีธุระด่วนไม่กลับที่คอขาดบาดตายแน่ๆ แล้วเราต้องขออนุญาตนายจ้าง ขออนุญาตนายจ้างแล้วนายจ้างอนุญาตให้กลับมาพักผ่อนที่เมืองไทยได้ เราก็ขออนุญาตนายจ้างแล้วกลับมาพักผ่อนที่เมืองไทยได้ กลับมาพักผ่อนชั่วคราว หรือว่า reentry วีซ่า แล้วพอกลับมาพักผ่อนที่เมืองไทยเสร็จแล้ว เราสามารถกลับไปทำงานอิสราเอลกับนายจ้างรายเดิมได้อีก โดยไม่ต้องมานั่งอบรมใหม่ ไม่ต้องมาเสียเงินใหม่ ไม่ต้องเสียค่านู่นค่านี่ใหม่ แค่กลับมาธุระเราก็กลับไปทำงานได้เลย แต่ถ้าท่านใด ทำงานอยู่แล้วกลับมาเลย ไม่ได้ reentry วีซ่า จะกลับไปทำงานอิสราเอลอีกได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เคยมีแรงงานไทยกลับมาจากอิสราเอลสองคนผัวเมีย กลับมาจะพักผ่อนชั่วคราว แต่พอมาถึงประเทศไทย ดูในพาสปอร์ตแล้วไม่มี reentry วีซ่า ไม่ได้ขอ reentry มาเลย แสดงว่ากลับมาแล้วกลับมาเลยไปอีกไม่ได้แล้ว เพราะอิสราเอลไม่รับคนเก่า แล้วสองผัวเมียนี้ปล่อยเงินกู้ที่อิสราเอล ข้าวของทุกอย่างไม่ได้เก็บเลย ในเมื่อกลับมาแล้ว ไปไม่ได้แล้วอด เสียโอกาส หมดโอกาสเลย เพราะฉะนั้นอย่าเลียนแบบนะคะ เรื่องนี้ทุกคนต้องจำให้ได้ จำให้แม่น เดี๋ยวทุกคนจะเสียสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะต้องทำยังไงล่ะ ถ้าเรากลับมาพักผ่อนชั่วคราวที่เมืองไทย เราจะต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อันดับแรกเลย ขณะอยู่ใน กรณีที่กลับมา reentry วีซ่าใช่ไหมคะ ขั้นตอนก็คือเราทำงานอยู่ในต่างประเทศ แล้วเราจะกลับมาพักผ่อนที่เมืองไทย แต่ก่อนที่ออกจากต่างประเทศนะ ก่อนที่ออกจากอิสราเอลน่ะ อันดับแรกเราต้องดูก่อนว่ามี reentry วีซ่าหรือไม่นะคะ อ่ะตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละคือตัวสำคัญ ตัวนี้ต้องมี ถ้าไม่มีตัวนี้ ถ้าไม่มีตัวนี้แล้วท่านกลับมา กลับมาเลย ไปอีกไม่ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่มีไม่ได้ แล้วดูวันที่ตรงนี้มันเป็นคศ นี่คือวันที่วีซ่าออกวันที่วีซ่าหมด ดูวันที่วีซ่าหมดให้เป็น ทุกคนต้องเดินทางกลับไปทำงานที่อิสราเอล ก่อนที่วีซ่าจะหมด อย่าไปหลังจากวีซ่าหมด เดี๋ยวเสียสิทธิ์ เดี๋ยวหมดโอกาส เข้าใจไหม เข้าใจป่ะ
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้ล่ะใครเป็นคนจัดการให้ reentry วีซ่าตัวนี้นายจ้างต่างประเทศเขาต้องจัดการให้เรา ดูในพาสปอร์ตจะอยู่ในพาสปอร์ต แต่ถ้าคนที่เคยไปไต้หวันจะอยู่ในใบกาม่า ใครเคยไปไต้หวันบ้าง เออ อยู่ในใบกาม่าใช่ไหมเออแต่ถ้าของไต้หวันอยู่ในใบกาม่า แต่ของประเทศอื่นๆอยู่ในพาสปอร์ต ดูตัวนี้ก่อนนะ ใครก็ตามที่จะกลับมาพักผ่อนชั่วคราว หรือเรียกอีกชื่อว่า reentry วีซ่า ต้องมีตัวนี้ทุกคน ไม่มีไม่ได้โดยเด็ดขาด เข้าใจตัวนี้ไหม
เข้าใจครับ
เออนายจ้างต้องจัดการให้เรา พอมีตัวนี้เรียบร้อย มีตั๋วเครื่องบินแล้วก็ขึ้นเครื่องกลับมาประเทศไทย แล้วก็เวลาเราไปขึ้นเครื่องบินจอสิบสองเมื่อกี้ให้ดูแล้วว่ามันมีขาเข้าขาออกเนาะเวลาเราจะขึ้นเครื่องบินเราก็ยื่นขาออกส่วนขาเข้าเราพับเย็บติดกับพาสปอร์ตไว้แล้วเวลาเรากลับมาถึงประเทศไทยนะคะเราดึงขาเข้าออกมาที่เย็บติดกับพาสปอร์ตน่ะเราดึงออกมาวันแรกที่เรามาเหยียบแผ่นดินไทยเราใส่วันที่ที่มาถึงประเทศไทยแล้วเราเอาขาเข้าไปยื่นขาออกเรายื่นที่ด่านสุวรรณภูมิชั้นสี่เวลากลับเข้ามาขาเข้าเราก็ต้องไปยื่นเราก็ต้องไปยื่นที่สุวรรณภูมิชั้นสี่เช่นเดียวกันแต่ในทางปฏิบัติเวลากลับมาถึงสนามบินแล้วไปรับกระเป๋าที่โหลดอยู่ชั้นล่างแล้วใครจะขึ้นไปชั้นสี่ล่ะไม่ขึ้นแล้วล่ะกลับบ้านเลยใช่ไหมเป็นแบบนี้ไหมส่วนใหญ่เป็นแบบนี้แต่ขาเข้าเรายังไม่ได้ยื่นเพราะขี้เกียจขึ้นชั้นสี่แล้วกลับบ้านไปแล้วอยู่ต่างจังหวัดแล้วแล้วขาเข้าเราต้องยื่นไหมลองทายซิยื่นหรือไม่ยื่น
ยื่น
ยื่นไม่ยื่นไม่ได้ทุกคนต้องยื่นขาเข้าเราไปติดต่อสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดถือเอกสารขาเข้าไปให้เขาคีย์ข้อมูลออกให้ถ้าเราไม่แจ้งเข้าตัวตนเรากลับมาประเทศไทยแต่ชื่อเรายังอยู่ในต่างประเทศแต่ถ้าเรากลับมาเราไปคีย์ข้อมูลขาเข้าเรียบร้อยตัวตนเราอยู่ประเทศไทยชื่อเราก็อยู่ประเทศไทยมันก็สอดคล้องกันแล้วพอถึงวันที่เราจะต้องกลับไปทำงานที่อิสราเอลก่อนวันขึ้นเครื่องบินทุกคนจะต้องแจ้งการเดินทางกลับหรือว่าแจ้งการเดินทางออกตัวเดียวกันทุกคนต้องแจ้งก่อนไปขึ้นเครื่องบินถ้าใครไม่แจ้งขาเข้าเวลาไปแจ้งขาออกท่านก็จะแจ้งขาออกไม่ได้มันจะมีปัญหาเพราะขาเข้าไม่ยอมแจ้งเพราะฉะนั้นขาเข้าทุกคนต้องแจ้งแล้วเวลาเราแจ้งออกแจ้งการเดินทางกลับก่อนไปขึ้นเครื่องบินให้แจ้งก่อนวันขึ้นเครื่องบินวันขึ้นเครื่องบินไม่ต้องแจ้งแล้วถ้าไปแจ้งการเดินทางออกในวันที่ขึ้นเครื่องบินถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมาติดขัดประการใดเราจะแก้ไขไม่ทันตกเที่ยวบินเสียเงินฟรีๆเพราะฉะนั้นแจ้งการเดินทางออกเนี่ยแจ้งให้เรียบร้อยถึงวันขึ้นเครื่องบินไม่ทำอะไรอีกแล้วแจ้งการเดินทางออกแจ้งได้สามช่องทางช่องทางไหนบ้างมาดูจากจอสามช่องทางตามนี้เลยนะคะช่องทางที่หนึ่งแจ้งด้วยตัวท่านเองนะคะแจ้งด้วยตัวท่านเองท่านต้องไปแจ้งเองแจ้งได้ที่ไหนบ้างล่ะนะคะแจ้งที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดไปจังหวัดไหนก็ได้นะคะแล้วก็ที่ส่วนกลางก็คือตึกนี้แหละชั้นสิบสองแจ้งการเดินทางด้วยตัวเองอยู่ชั้นสิบสองนะคะหรือเขตของกรมการจัดหางานในกรุงเทพมีสิบเขตก็ได้เหมือนกัน แล้วนี่คือช่องทางที่หนึ่งเนาะช่องทางที่สองแจ้งผ่านระบบ e-service หน้าสีเหลืองๆเมื่อกี้ ช่องทางที่สามแจ้งผ่านระบบ Smart ที โอ อี เอ โหลดแอปเลยไปที่ Play Store App Store แล้วก็พิมพ์คำว่า Smart ที โอ เอ นะคะพิมพ์พิมพ์ตามนี้เลยตรงประตูเนี่ย Smart ที โอ เอ แล้วก็เข้าสู่ระบบโดยการใส่เลขบัตรประชาชน ทั้งชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านนะคะ นั่นคือ Smart ที โอ เอ มันมีเข้าออกอยู่ในนั้นแหละนะคะ นี่คือสามช่องทาง ช่องทางที่หนึ่งเราไปแจ้งด้วยตัวเราเองใช่ไหมเอกสารถูกต้องครบถ้วน เจ้าหน้าที่ก็จะออกจงสิบสองให้เราขาเข้าขาออก เจ้าหน้าที่ออกให้เราเลย แต่ช่องทางที่สองกับที่สามเรายื่นในระบบใช้สมาร์ทโฟน เราคีย์ข้อมูลไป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 จนถึงขั้นตอนสุดท้าย แล้วขั้นตอนสุดท้ายพอคีย์ข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่จะกดส่ง กดส่งก็คือภาษาอังกฤษมันจะขึ้นว่า submit S U B M I T เรากด submit คือเราส่ง ก่อนที่เรากด submit นะคะ ก่อนที่เราจะกดส่ง เราต้องเลือกว่าเราส่งไปให้จังหวัดไหนตรวจ เรามีสำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศไทย เจ็ดสิบ กว่าจังหวัด แล้วก็มีส่วนกลางก็คือที่นี่ กรตกไก่รอเรือตอเต่าจุด นั่นคือส่วนกลาง ท่านจะเลือกที่ไหนให้เขาตรวจล่ะ สจจเชียงใหม่ สจจโคราช สจจชัยภูมิ นั่นคือสำนักงานจัดหางานจังหวัดชัยภูมิ สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครพนม เราก็เลือกเอา แล้วเราถึงกด submit กดส่งนะคะพอกดส่งไปเจ้าหน้าที่ที่เขารับเรื่องเขาก็ตรวจในระบบ เอกสารของเราถูกต้องครบถ้วน ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าของใครที่ส่งไปให้ตรวจแล้ว เอกสารที่กรอกมาผิด เอกสารที่แนบก็ไม่ครบ พาสปอร์ตก็ไม่แนบ บัตรประชาชนก็ไม่แนบ เจ้าหน้าที่ก็จะส่งกลับในระบบ เราก็มาเปิดดูในระบบว่าของเราติดขัดเรื่องอะไร ผิดตรงไหน ถ้ากรอกผิด กรอกใหม่ให้ถูกต้อง ถ้าเอกสารแนบไม่ครบ แนบไปให้ครบ แล้วก็กด submit แต่ก่อนกด submit ต้องเลือกก่อนว่าส่งไปที่ไหน ครั้งแรกส่งไปที่ไหน พอครั้งที่สองส่งมาให้เราแก้อีก ก็ต้องเลือกที่เดิม อย่าเลือกหลายที่นะ ครั้งแรกเลือกที่ไหน ครั้งที่สองก็ต้องเลือกที่นั่น เพราะเขาตรวจค้างไว้แล้ว พอเรากดแก้ไขไป เจ้าหน้าที่ก็ตรวจดู แล้วเรื่องถูกต้องครบถ้วน เจ้าหน้าที่ที่ตรวจเรื่องเขาก็อนุมัติ พอเจ้าหน้าที่อนุมัติเรียบร้อย เขาส่ง เอส เอ็ม เอส ไปหาพวกท่านภายใน หนึ่งถึงสอง วัน แล้วพอท่านได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้ว มาเปิดดู เอส เอ็ม เอส ในโทรศัพท์ แล้วท่านก็เปิดเสร็จแล้วแคปหน้าจอไว้ทุกครั้ง ไม่แคปหน้าจอไม่ได้โดยเด็ดขาด เวลารับ เอส เอ็ม เอส แล้วเปิดดูแล้วแคปหน้าจอไว้ด้วย เพราะท่านนึกสิว่า ช่องทางที่สองกับที่สาม e-service กับ Smart ที โอ เอ เรากรอกกรอกกรอกอยู่ในโทรศัพท์เนี่ยแล้วเราได้รับเอกสารยังไงล่ะเราไม่ได้รับจอสิบสองอ่ะเราไปด้วยตัวเราเองอ่ะเราได้แต่ช่องทางที่สอง สามเราไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องแคปหน้าจอที่เขาส่ง เอส เอ็ม เอส ให้เรานั่นแหละแล้วพอถึงวันเดินทางเราไปขึ้นเครื่องบินที่ด่านตรวจคนหางานที่สุวรรณภูมิจุดแรกที่เราไปติดต่อเราเอาหน้าที่เราแคปหน้าจอไว้ไปโชว์เจ้าหน้าที่เขาดูมันมีเลข อี แอล ระบุอยู่เจ้าหน้าที่ที่ด่านเขาเอาเลข อี แอล ไปก็คีย์ข้อมูลก็สามารถปริ้นจอสิบสองให้เราได้แล้วเราก็แบ่งครึ่งขาออกก็ยื่นตรงนั้นขาเข้าก็เย็บติดกับพาสปอร์ตหน้าสุดท้ายไว้ นี่คือเวลายื่นสองช่องทางที่สองกับที่สามพอจะเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ ถูกไหม
ดูจิ
สามบวกห้าแปดสี่บวกสี่แปดห้าบวกห้าสิบสามบวกสามหกสองบวกสองสี่หนึ่งบวกหนึ่งสองโหสุดยอด
ถูกเปล่าอ่ะ
ถูกค่ะ หลังจากเมื่อเช้านะครับ ออกไปอบรมออกจากห้องไปตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมง นี่กลับมาได้สักพักละ กลับมาตั้งแต่บ่ายสามก่อนละ ตอนนี้ก็สี่โมงยี่สิบเนาะ พาเอานิวบวกเลขอยู่
ลบมาลบเลขกันเถอะ
อ่าโอเคเดี๋ยวต่อไปทำลบเลขเราทำจดลบเลขให้เนาะ
มันจะลบกัน
นะครับ ครับเดี๋ยวหลังจากอันนี้
พ่อจะจะลบก่อน
ค่ะลบออกเลย เดี๋ยวค่ำๆสักหน่อยเดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินเราไปกินที่ไหนกันดีนะ
ไม่รู้
เยาวราช หนูลากเลย ลากไปงี้เลย เอองั้นแหละ โอเคครับ